สวัสดีครับผม ผมช่างนงอูช่างนงกันทรวิชัยมหาสารคาม ช่องที่ทำคลิปความรู้เกี่ยวกับการแก้ไขระบบไฟรถยนต์นะครับ หากท่านชื่นชอบในคลิปนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำคลิปดีๆมีสาระให้ท่านได้รับชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมได้มาดูแล All New Altis นะครับ ปีน่าจะปีประมาณ สิบเจ็ด นะครับ <laughs> สำหรับรถคันนี้นะครับ มาด้วยอาการนะครับ อ่า ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ สาเหตุนะครับ แล้วอาการที่เจอก็คือสตาร์ทติดนะครับ ติดระดับนะครับ ตึมระดับนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องสแกนวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ ว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ โค้ดที่ได้นะครับ ก็จะเป็น P นะครับ สามห้าหนึ่ง สามห้าสอง สามห้าสาม สามห้าสี่ นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับคอยนะครับ คอยจุดระเบิดทั้งสี่ตัวนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือสัญญาณ ไอ จี เอฟ นะครับ สัญญาณย้อนกลับนะครับ ลักษณะนี้นะครับ คอยไม่น่าเสียพร้อมกันทั้งหมดสี่ตัวนะครับ สาเหตุหลักน่าจะเกิดจากไม่มีสัญญาณ ไอ จี เอฟ กลับไปยัง อี ซี ยู นะครับ ติดต่อกันเป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับ ทำให้เครื่องยนต์นะครับ หยุดการฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เพื่อที่จะยับยั้งการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ว่าเราจะแก้ไขยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับคอยนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นคอยทั้งหมดสี่เส้นนะครับสำหรับคอยนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสี่เส้นนะครับ เราจะนะครับ นับด้านหลังปลั๊กนะครับ เป็นหลักที่หนึ่งนะครับสำหรับโตโยต้านะครับ หลักที่หนึ่งจะเป็นไฟกุญแจ สิบสอง โวลต์นะครับ หลักที่สองเป็นสัญญาณ ไอ จี เอฟ นะครับ ซึ่งสัญญาณนี้นะครับ มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะครับ หลักที่สามก็จะเป็นสัญญาณ ไอ จี ที ยืนยันการจุดระเบิดของคอยนะครับ ทำหน้าที่ทำให้มีการจุดระเบิดนะครับ และหลักสุดท้ายก็จะเป็นสัญญาณกาวนะครับ ตอนนี้ผมได้เห็นสาเหตุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยมาทำเป็นคลิปนะครับ เพื่อจะให้เราได้แก้ไขถูกต้องนะครับ นะครับสำหรับการดู wiring นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ Cummins นะครับ แล้วก็เข้าไปที่แอนติสปี สองพันสิบแปด นะครับนะครับ เราก็จะเห็นรูปนะครับนะครับ นี่ของคอยนะครับ คอยหลักที่ตัวที่หนึ่งนะครับอ่าไปก็สองสามนะครับสำหรับสัญญาณที่กลับมายังกล่อง อี ซี ยู นะครับ ก็จะอยู่ในหลัก บี หนึ่งร้อยสอง ครับ นี่คือปลั๊ก A นะครับปลั๊ก A นี่คือปลั๊ก B นะครับ นี่คือหลักที่หนึ่งร้อยสองนะครับ ผมทำการวัดแล้วนะครับ ไม่ไม่ต่อกันกับ สัญญาณ ไอ จี เอฟ นะครับทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทติดแล้วดับ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ค่อมสายตรงไปนะครับ เพื่อที่จะตรวจสอบว่า มีปัญหากับที่ตัวสายไฟหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมใช้มิเตอร์วัดไม่ถึงกันนะครับ โอเคนะครับ โอเคแล้วนะครับ เราก็จะทำประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็สีเดียวกันครับสีเหลืองนะครับ เขาก็จะมีจ้ำอยู่แถวๆนี้แล้วนะครับ เราจะได้ทำการรื้อดูว่าขาดตรงไหนนะครับ เราทำการพ่วงก่อนครับ ก็คือมาเข้าหลักที่หนึ่งร้อยสองนะครับ นี่นะครับหนึ่งร้อยสองนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะมีตารางให้ดูนะครับหนึ่งร้อยสองนะครับ เป็นเส้นสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ ตอนนี้ เครื่องยนต์เดินได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเคลียร์โค้ดนะครับ เนื่องจากว่าเรายังไม่ทำการเคลียร์โค้ดนะครับ ก็เลยทำให้ไฟลูกเครื่องยนต์นะครับ หรือไฟ engine นะครับ มีการค้างนะครับ โอเคนะครับโค้ดที่เหลือนะครับ ก็จะเป็น พี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ เบรก อี ซี ยู Contamination นะครับ ก็ ไม่น่าเกี่ยวข้องกับระบบของเครื่องยนต์นะครับ อาจจะเป็นโค้ดฝังหรือโค้ดอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราค่อยมาเคลียร์ปัญหากันนะครับ ตอนนี้ เรา เน้นไปที่ระบบของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งโค้ดนะครับ P ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม และ ห้า สี่ นะครับ ไม่มีสัญญาณ ไอ จี เอฟ นะครับ ทั้งหมดเคลียร์เรียบร้อยนะครับ เหลือหนึ่งโค้ดนะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขกันต่อไป ขอบคุณในการรับชมและสวัสดีครับผม